ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจมี่ คาราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลสนับสนุนโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ของทีมได้สัญญาใหม่ที่มีค่าเหนื่อยก้อนโตชี้เป็นสิ่งที่คู่ควรแล้ว ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ในช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเดินหน้าต่อสัญญาตัวหลักออกไปหลายคนไม่ว่าจะเป็นฟาบินโญ่ อลีสซง เบ็คเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน เฟอร์กิล ฟาน ไดค์และแอนดรูว์ โรเบร์ตสัน ถามว่าในรายของซาลาห์ยังเจรจาไม่ลงตัวและมีข่าวว่าสตาร์ทีมชาติอียิปต์ต้องการค่าเหนื่อยมากถึง 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทว่าก็ไม่มีการยืนยันแต่อย่างใด คาราเกอร์กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าในขณะที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ใช้จ่ายเงินก้อนโตเหมือนทีมอื่นในซัมเมอร์แต่พวกเขามีนักเตะหลายคนต่อสัญญาใหม่และหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้เซ็นเพิ่มก็คือโมซาลาห์ ตอนนี้เขาต้องการสิ่งตอบแทนเพิ่มอีกหน่อยเขาสมควรได้รับมันเขาสมควรเป็นหนึ่งในแข้งพรีเมียร์ลีกที่ได้ค่าเหนื่อยมากที่สุดกับสิ่งที่เขาทำมานับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเขาสมควรจริงๆ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็กขวาลิเวอร์พูลพอใจกับผลงานการบุกชนะลีดส์ยูไนเต็ด 3-0 แม้คิดว่าสกอร์น่าจะขาดมากกว่านั้น ดาวเตะทีมชาติอังกฤษกล่าวว่ามาที่นี่ก็ยากเสมอนั่นแหละ หาพื้นที่ว่างลำบากแต่เมื่อคุณหาได้มันก็เปิดขึ้นและคุณก็สามารถสร้างโอกาสได้ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เราทำนะ เราน่าจะคมกว่านี้อีกมากเลยต้องปิดเกมไปก่อนหน้านี้บางทีน่าจะยิงประตูให้ได้มากกว่านี้นะ แต่คุณก็ไม่มีทางปฏิเสธชัยชนะ 3-0 ที่เอลแลนด์โรดได้หรอกนะเก็บคลีนชีทได้ยิงได้3ประตูแล้วก็ได้3แต้ม พวกเขาไม่ค่อยเหมือนใครยึดติดกับสิ่งที่พวกเขารู้แม้แต่ตอนที่เหลือ10คนพวกเขาก็ยังเล่นเหมือนเดิม ไม่ใช่การเอาแต่ตั้งรับเท่านั้นแต่ยังพยายามเดินหน้าไล่ล่าไปทั่วสนามแล้วก็อยากเล่นแบบดุดัน ถึงเลข3หลักไวเกรดน่าสนใจกับ100ประตูในพรีเมียร์ลีกของซาลาห์ นับเป็นความสำเร็จที่น่าประทับใจสำหรับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกคนเก่งของลิเวอร์พูลหลังจากที่ล่าสุดเขาทำประตูในเกมระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแตะหลัก 1,000 ลูกแล้วโดยล่าสุดคือประตูที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลบุกไปชนะลีดส์ยูไนเต็ด 3-0 ถึงสนามเอลแลนด์โรดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานั่นเอง สำหรับ 100 ประตูในพรีเมียร์ลีกของซาลาห์แบ่งเป็น 2 ลูกสมัยที่เล่นให้เชลซีและ 98 ประตูที่ทำได้กับลิเวอร์พูลหากนับจนถึงปัจจุบันซึ่งมันก็ทำให้ซาลาห์เป็นนักเตะที่ยิงได้ครบ 100 ประตูเร็วที่สุดเป็นอันดับ 5 ของพรีเมียร์ลีกด้วยหลังจากใช้เวลาไป 162 นัด ทั้งนี้นอกจากเรื่องในเบื้องต้นแล้วนั้นมันก็ยังมีเกร็ดที่น่าสนใจเกี่ยวกับ 100 ประตูในพรีเมียร์ลีกของซาลาห์อยู่หลายอันด้วยลองไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง ซ้ายพิฆาตอย่างที่หลายคนรู้กันดีว่าซาลาห์ถนัดเท้าซ้าย และเขาก็ใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะว่า 100 ประตูในพรีเมียร์ลีกของดาวเตะชาวอียิปต์นั้น เกิดจากการยิงด้วยเท้าซ้ายมากถึง 82 ประตูด้วยกัน โดยมี 12 ลูกที่มาจากการใช้เท้าขวา ส่วนอีก 6 ประตูเป็นการโขกเข้าประตู รูปแบบของประตู 14 ลูกคือจำนวนประตูที่ซาลาห์ทำได้ในลีกจากการยิงจุดโทษ และเชื่อหรือไม่ว่าจนถึงตอนนี้เขายังทำประตูในพรีเมียร์ลีกจากการยิงลูกฟรีคิกโดยตรงไม่ได้เลย นั่นหมายความว่าที่เหลืออีก 86 ลูก มันมาจากจังหวะ open play ล้วนๆ ซาลาห์ time หากแบ่งการแข่งขันเป็นรอบละ 15 นาทีแล้วก็ช่วงเวลาที่ซาลาห์มักจะผลิตสกอร์ได้มากที่สุดมีอยู่ 2 ช่วง นั่นคือระหว่างนาทีที่ 61 ถึง 75 และในนาทีที่ 76 ถึง 90 หลังจากที่เขาทำประตูได้ทั้งสองกรอบเวลาดังกล่าว ได้มากถึง 18 ประตูเลยทีเดียว รองลงมาได้แก่ช่วงนาทีที่ 46 ถึง 60 จากการที่เขาสามารถทำประตูภายในระยะเวลา 15 นาทีนั้นได้มากถึง 17 ลูกด้วยกัน ส่วนถ้านับเฉพาะช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็ซาลาห์เคยผลิตสกอร์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกได้ทั้งหมด 4 ครั้ง และทำประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลังได้ 2 หน เกมที่ยิงกระจายที่สุด เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 มีนาคม ปี 2008 โดยวันนั้นลิเวอร์พูลไปรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของวัตฟอร์ด และวันนั้นซาลาห์ก็ฟอร์มเทพมากจนถึงขนาดทำไป 4 ประตู พร้อมกับทำให้ทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ชนะไปแบบขาดลอย 5-0 โดยอีกหนึ่งลูกเป็นผลงานของโรเบโต ฟีมิโน ในด้านการทำแฮตทริกนั้นซาลาห์สามารถทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกได้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน แน่นอนว่าครั้งหนึ่งคือเกมกับวัตฟอร์ดในเบื้องต้น ส่วนอีก 2 นัดได้แก่วันที่เขาทำ 3 ประตู จนพาทีมชนะบอร์นมัธ 4-0 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2018 กับเกมที่เขากด 3 ลูกจนพาลิเวอร์พูลเฉือนลีดส์ 4-3 เมื่อวันที่ 12 กันยายน ปี 2020 ทีมที่ถูกโฉลก ไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกอีกแล้วที่จะเสียประตูให้ซาลาห์ไปมากกว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดหลังจากที่ดาวเตะชาวอียิปต์เคยดวลกับขุนค้อนไปทั้งหมด 8 นัด และกดไปถึง 9 ประตูด้วยกัน ซึ่งมันก็ทำให้สถิติการเจอกับเวสต์แฮมของเขาอยู่ที่การชนะ 7 เกมกับเสมอ 1 หน โดยทีมที่เสียประตูให้ซาลาห์รองลงมาเป็นอันดับ 2 คือบอร์นมัธและวัตฟอร์ดที่โดนไปทีมละ 8 ลูกเท่ากัน ขณะที่หากนับเฉพาะทีมในกลุ่ม top six ของพรีเมียร์ลีกแล้วก็อาร์เซนอลคือทีมที่เสียประตูให้ซาลาห์บ่อยที่สุด หลังโดนไป 7 ลูกจากการเจอกัน 9 นัด ตามมาด้วยสเปอร์ที่ซาลาห์เคยสอยตะข่ายในลีกได้ 5 หน จากการดวลกัน 6 เกม ฮาร์วี่ย์ เอลเลียตออกมาเปิดใจครั้งแรกโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียหลังได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่ข้อเท้าจากเกมที่ช่วยลิเวอร์พูลบุกถล่มลีดส์ยูไนเต็ดในเกมลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เอลเลียตโพสต์รูปพร้อมข้อความระบุว่า แน่นอนผมรู้สึกเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ลีดส์แต่ผมรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความห่วงใยและกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้ผมหลังได้รับบาดเจ็บ ขอบคุณทุกคนสำหรับข้อความที่ส่งมาถึงผมและครอบครัว มันมีความหมายสำหรับเรามาก ตอนนี้ผมต้องโฟกัสอยู่ที่การฟื้นตัวอย่างเต็มที่ และจะขอทุ่มเททุกอย่างเพื่อกลับไปลงเล่นให้เร็วที่สุด ผมรู้ว่าจะมีแรงสนับสนุนที่น่าเหลือเชื่อที่สโมสรแห่งนี้ และเราจะผ่านมันไปด้วยกัน สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคน อยากให้รู้ไว้ว่าการสนับสนุนของพวกคุณมีความหมายอย่างยิ่งต่อผมจริงๆ ผมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพวกคุณ ผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะกลับมาลงเล่นให้เร็วขึ้น ฟิตขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น เพื่อช่วยในอนาคต You will never walk alone ผลเป็นยังไง เอลเลียตไม่ห่วงตัวเองขอชมเกมลิเวอร์พูลถล่มลีด เอลเลียตที่ดูเหมือนไม่ได้ห่วงอาการบาดเจ็บของตัวเองเลย เพราะตอนที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลมีภาพที่เจ้าตัวได้ขอโทรศัพท์มือถือ เพื่อจะชมเกมที่เหลืออยู่ของทีมรัก ซึ่งบทสรุปก็คือเดอะเรดถล่มลีดยับเยินคาเอลแลนด์โรด 3-0 อดีตเด็กปั้นเจ้าสัวน้อยฟูแล่มซึ่งเตรียมเข้ารับการผ่าตัด อาจต้องพักนาน 6 เดือน ได้โพสต์ภาพดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่า ภูมิใจกับทุกๆคนที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนคว้า 3 คะแนนได้สำเร็จ ไม่ควรแดง เอลเลียตป้องสเตาแม้ทำฟาวล์ตนจนข้อเท้าหลุด เอลเลียตได้โพสต์ข้อความยืนยันว่าทั้งหมดเป็นอุบัติเหตุ และสเตาไม่ได้มีเจตนาทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายกับตน มันไม่ใช่ความผิดของเขาเลย มันไม่ควรเป็นใบแดงจากอุบัติเหตุที่แสนประหลาดครั้งนี้ แต่ก็มักจะมีหลายๆสิ่งเกิดขึ้นในวงการฟุตบอล ผมจะกลับมาแข็งแกร่งเต็มร้อยแน่นอน ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ เอลเลียตระบุ 5 ประเด็นน่าจับตาเกมเปิดหัวแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม ฤดูกาลใหม่ของการแข่งขันฟุตบอลระดับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาถึงแล้ว แม้ว่าแฟนบางคนจะไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าฟุตบอลน็อกเอาท์แต่การแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มก็ทำให้เราได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงการแข่งขันบ้าง เชื่อว่าทุกทีมผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่ม ต่างก็หวังที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่อย่างแข็งแกร่ง ซึ่งแปลว่าเปิดหัวมาแล้ว เชื่อว่าพวกเขาจะจัดหนักปะทะกันอย่างดุเดือดตั้งแต่เกมแรกอย่างแน่นอน โดยมีหลายแมตช์หลายสนามที่ทีมยักษ์ใหญ่ยุโรปประเดิมสนามพบกันเอง ดังนั้นมาดูกันเกมนัดของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก week นี้มีประเด็นอะไรน่าติดตามบ้าง ไปเช็คกันได้เลย 1. เอซีมิลานจะสร้างความยากลำบากให้ลิเวอร์พูลแม้ว่าจะเป็นทีมอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของแชมเปี้ยนลีกที่ได้ครอบครองถ้วยนี้กว่า 7 สมัย แต่เอซีมิลานก็ต้องห่างหายไปจากเวทีแชมเปี้ยนลีกไปนานถึง 7 ปี ก่อนจบอันดับ 2 ในเซเรียอาในฤดูกาล 2020-2021 และได้อยู่ในเวทียุโรปอีกครั้ง แต่พวกเขาก็อยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างยากร่วมกับลิเวอร์พูลแอตเลติโกมาดริดและปอร์โต แต่ยักษ์ใหญ่อิตาลีไม่กลัวที่จะเสี่ยงที่แอนฟิลด์เอซีมิลานมีแนวโน้มที่ถูกกดดันอย่างไม่หยุดยั้งจากลิเวอร์พูลแต่สถิติการป้องกันที่แข็งแกร่งของพวกเขาน่าจะสร้างความมั่นใจได้ โดยมีเพียงประตูเดียวที่เสียไปใน 3 เกมเซเรียอาในฤดูกาลนี้ มิลานมีแนวรับที่ดีที่สุดในอิตาลี และสามารถปิดเกมของลิเวอร์พูลได้แน่ ซึ่งทางฝั่งหงส์แดงซึ่งยิงไปแล้ว 9 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ จะเริ่มเกมตามที่พวกเขาถนัด โดยการเปิดเกมบุกใส่ผู้มาเยือนทันทีเช่นกัน แต่ดูแล้วไม่ง่ายแน่สำหรับลูกทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ในการเข็นมิลานลงได้ง่ายๆ 2. เมสซี่เตรียมประเดิมสนามแชมเปี้ยนลีกให้กับเปแอสเช ลีโอเนล เมสซี่ย้ายจากบาร์เซโลนามาสู่เปแอสเชแบบฟรีเอเย่นต์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้ดาวเตะชาวอาร์เจนตินจะเปิดตัวให้กับเปแอสเชแล้ว แต่เขายังไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริง หรือทำประตูให้กับนายจ้างใหม่ของเขา กับคลับบรูซในวันพุธนี้เมสซี่จะน่ามีชื่อลงสนามอย่างแน่นอน โดยจะเป็นเดบิวต์ทั่วยุโรปครั้งแรกให้กับเปแอสเชอย่างเป็นทางการ เมสซี่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก 4 สมัยกับบาร์เซโลนาในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่คัมป์นูจนถึงตอนนี้เขายิงไปแล้ว 120 ประตูและ 41 แอสซิสต์ในแชมเปี้ยนลีก ซึ่งแน่นอนตัวเลขนี้จะไม่หยุดอยู่แค่นี้ โดยเกมในวันพุธมีสิทธิ์ที่สถิตินี้จะเปลี่ยนแปลง 3. คริสเตียโน โรนัลโดยิงประตูใส่ยังบอยส์ คริสเตียโน โรนัลโดมาพร้อมเจ้าของสถิติดาวซัลโวสูงสุดของแชมเปี้ยนลีก เขาย้ายกลับมาจากยูเวนตุสสู่ทีมเก่าแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เมื่อเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์กับนิวคาสเซิลโรนัลโดได้ประเดิมสนามด้วยการซัด 2 ประตู โดยการแสดงศักยภาพยอดนักเตะโดยปราศจากคำถาม โดยรู้สึกยินดีกับการต้อนรับที่อบอุ่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด และเชื่อว่าเจ้าตัวจะพยายามรักษาบรรยากาศดีๆ โดยเตรียมโชว์ผลงานใส่ยังบอยส์ในวันอังคารนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องแข่งขันกับยังบอยส์ อตาลันตา และบียาร์เรอัลในแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม F แม้ว่าจะถูกยกให้เป็นทีมเต็งที่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ แต่ยูไนเต็ดก็ยังต้องเน้นและทำเต็มที่กับคู่แข่งทั้ง 3 ทีม ยังบอยส์ทีมจากสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นทีมแรกที่เผชิญหน้ากับโรนัลโดในแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ และเราคาดว่ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสจะเปล่งประกายในเกมนี้อีกครั้ง 4. อินเตอร์จะจัดหนักกับเรอัลมาดริด อินเตอร์มิลานและเรอัลมาดริดจะกลับมาพบกันอีกครั้งหลังเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็เคยพบกันในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกซึ่งแม้จะเป็นเรอัลมาดริดที่เอาชนะอินเตอร์ได้ทั้ง2ครั้ง โดยแม้จะพ่ายแพ้แต่อินเตอร์ก็เกือบจะขโมยคะแนนจากแชมป์แชมเปี้ยนลีก 13 สมัย ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาต้องตั้งเป้าทำให้ดีกว่าเดิมแน่ในซีซั่นนี้ เรอัลมาดริดที่เป็นจ่าฝูงของลาลิก้าในตอนนี้ได้เริ่มต้นฤดูกาลอย่างแข็งแกร่ง แต่พวกเขามีปัญหามากมายเกี่ยวกับเกมรับ โดยเสียไปแล้ว 6 ประตูจาก 4 เกมลาลิก้าซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง อินเตอร์ซึ่งยิงไปแล้ว 9 ประตูในเซเรียอาในฤดูกาลนี้ทำได้ดีในช่วงก่อนพักเบรกทีมชาติ และในทางกลับกันเรอัลมาดริดก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับบอลโต้กลับเร็วด้วย ซึ่งแน่นอนที่ซานซิโร่อินเตอร์จะใช้ประโยชน์จากผู้เล่นแนวรุกที่รวดเร็วเข้าโจมตี ซึ่งหากพวกเขายิงได้เร็ว ก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับเรอัลมาดริดที่จะกลับมาได้และคว้าชัยชนะ 5 บาร์เซโลนาก็ล้างแค้นบาเยิร์นมิวนิกด้วยความทรงจำของความพ่ายแพ้ 8-2 บาร์เซโลนาพร้อมที่จะพบกับบาเยิร์นมิวนิกอีกครั้งในแชมเปี้ยนลีก การพบกันครั้งสุดท้ายของพวกเขาในแชมเปี้ยนลีก 2019-2020 ทำให้ชาวบาวาเรียได้บันทึกหนึ่งในชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน ในฤดูกาลนี้บาร์เซโลนาจะไม่ยอมแพ้แบบบอบช้ำเหมือนเดิมแน่ พวกเขาจะต่อสู้กับบาเยิร์นมิวนิกด้วยความดุดันและความกระตือรือร้นที่มากขึ้น บาร์เซโลนาเริ่มต้นฤดูกาลอย่างแข็งแกร่งและมีทีมที่แข็งแกร่งเพื่อต่อสู้กับบาเยิร์น พวกเขาไม่แพ้นัดแรกในแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว 22 เกม ซึ่งแน่นอนจะพยายามรักษาสถิติที่ดีของพวกเขาต่อไป ในทางกลับกันบาเยิร์นเป็นทีมเยือนทำลายสถิติในแชมเปี้ยนลีกโดยไม่เคยพ่ายแพ้ใน 18 เกมนอกบ้าน การปะทะกันระหว่างสองยักษ์ใหญ่ในยุโรปจะยึดพาดหัวข่าวแชมเปี้ยนลีกในสัปดาห์ที่ 1 และคาดว่าจะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดอย่างแน่นอน เปิดขุมทรัพย์เงินรางวัลแชมเปี้ยนลีกแชมป์ซีซั่นนี้รับแค่ไหนสำหรับเงินรางวัลถ้วยใบใหญ่ยุโรปในซีซั่นนี้ทีมแชมป์อาจได้เงินสูงสุดถึง 85.1 ล้านยูโรเลยทีเดียวโดยขึ้นอยู่กับว่ามีผลงานในการเล่นรอบแบ่งกลุ่มเป็นอย่างไรบ้างด้วยเพราะยิ่งชนะทุกนัดก็จะได้เงินเยอะขึ้นตามไปด้วย ทีมที่เข้ามาเล่นในรอบแบ่งกลุ่มจะได้รับประกันว่าได้อย่างน้อยแล้ว 15.64 ล้านยูโรโดยแต่ละนัดถ้าชนะได้ 2.8 ล้านยูโร และถ้าเสมอได้ 930,000 ยูโรต่อเกม หากผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายจะได้อีก 9.6 ล้านยูโรส่วนรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ 10.6 ล้านยูโรและหากเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้ 12.5 ล้านยูโร ส่วนทีมแชมป์ได้ 20 ล้านยูโรขณะรองแชมป์ได้ 15.5 ล้านยูโร สรุปเงินรางวัลแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2021-2022 แชมป์ 20 ล้านยูโรรองแชมป์ 15.5 ล้านยูโรเข้ารอบรองชนะเลิศ 12.5 ล้านยูโรเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ 10.6 ล้านยูโรเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย 9.6 ล้านยูโรเข้ารอบแบ่งกลุ่ม 15.64 ล้านยูโรชนะรอบแบ่งกลุ่มต่อนัด 2.8 ล้านยูโรเสมอรอบแบ่งกลุ่มต่อนัด 930,000 ยูโร ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ